สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานสิ่งแรกที่สวยๆอยากแนะนำก็คือการลดน้ำหนักค่ะ การรักษาน้ำหนักตัวไม่ให้ขยับสูงขึ้นไปนะคะ เริ่มจากรักษาระดับของน้ำหนักเราให้แบบเอ้ยคงที่อยู่ประมาณเนี้ยอยู่เท่าไหนก็เท่านั้นก่อนในช่วงแรก พยายามไม่ให้มันขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ ทีนี้เราก็ค่อยๆปรับในเรื่องของการลด อาจจะเริ่มจากลดแบบสัปดาห์ละหนึ่งกิโลหรือสองสัปดาห์หนึ่งกิโลค่ะ โดยการใช้ Genufood เอนไซม์บำบัดเนี่ยแหละเป็นตัวช่วย อาจจะดื่มก่อนมื้ออาหารในมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงก็ได้ค่ะ หรืออาจจะดื่มก่อนมื้ออาหารในมื้อเที่ยงและก็มื้อเย็น เลือกสักสองมื้อก่อนเป็นการปรับฟอร์มช่วงแรกนะคะ ถ้าร่างกายเราค่อยๆเริ่มปรับฟอร์มได้แล้วนะเราก็อาจจะดื่มเจนิฟู้ดก่อนมื้ออาหารทั้งสามมื้อเลยค่ะ เช้ากลางวันเย็นนะคะ ก็คือดื่มก่อนมื้ออาหารสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ค่อยไปกินข้าวกินปลาค่ะ เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ